ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ
ให้รู้รอบตัว รู้เรื่องราวให้รู้ทันข่าว
บอกเก้าเล่าสิบ
เรื่องบันเทิงเรื่องการเรื่องงานหรือเรื่องชาวบ้าน
บอกเก้าเล่าสิบ บอก เล่าสิบ ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ
เปิดประเด็นบอกเล่าช่วงที่ 1 สนับสนุนโดย เจเล่บิวตี้
Listen to this music. อย่าแกล้งทำไม่รู้ละรู้ฉันก็รู้ว่าเธอก็รู้และรู้ว่าฉันรู้ว่าเธอไม่รู้อะไรไม่อยากให้เสียเวลาก็เลยบอกเธอว่า I wanna be your honey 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 every day or night honey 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 ให้มันชุ่มชื้นหัวใจถ้าหากไม่รบกวนให้เธอช่วยฉันได้ไหม I wanna be your honey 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 every day or night honey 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 ให้มันอบอุ่นหัวใจถ้าเธอคิดเหมือนกันก็เริ่มกันเลยได้ไหม อย่าปล่อยฉันต้องรอนาน
ขอต้อนรับวง CandyMafia สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอสวัสดีท่านผู้ชมสู่บอกเก้าเล่าสิบด้วยครับวันศุกร์อย่างนี้สบายๆอย่างที่บอกว่าช่วงบอกเก้าเข้ามาโชว์อาทิตย์นี้ไม่รู้ผู้หญิงมารายการกันเยอะเหลือเกิน เมื่อวันพฤหัสก็นางสาวไทยหนูจะไปโชว์เต้นอะไรกันที่ไหนอีกลูก
ค่ะก็ล่าสุดเลยค่ะ CandyMafia ได้รับเกียรติเป็นตัวแทนจากประเทศไทยค่ะ ก็เดินทางไปร่วมแสดงกับศิลปินท่านอื่นๆ ในงาน Asia Song Festival 2012 ปีนี้ค่ะ
อ๋อหมายถึงว่าพวกหนูเนี่ยนะฮะจะได้ไปที่เกาหลีเป็นตัวแทนของประเทศไทยเนี่ยไปโชว์อ๋อเป็นตัวแทนนักร้องไทยเลย
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอฮะ จริงๆแล้วเนี่ยเคยไปเกาหลีกันบ่อยไหม
ก็ถือว่าบ่อยเหมือนกันนะคะ ก็คือตอนตั้งแต่ซิงเกิลแรกอะค่ะ ก็จะได้ไปถ่าย MV ที่นู่น ซิงเกิล2ก็ไป Star King แล้วก็ปีที่แล้วไปรับรางวัลค่ะ ปีนี้ก็ไป Asia Song Festival ค่ะ
เอาไปรับรางวัลมาแล้วไป Star King นี่ส่วนใหญ่จะเป็นนักร้องดาราเกาหลีไปออกอะไรกันแล้วพวกหนูไปออกทำไมกันล่ะหนู
ใช่ค่ะ อันนั้นตอนนั้นไปเต้นค่ะ
เหรอ
ตอนนั้นก็คือไปเต้นซิงเกิลของพวกเราค่ะ ไปกับพี่ๆ G20 ด้วย
อ๋อ ดังมากรายการนั้นอ๋อ
ค่ะ
G20
ค่ะ
ค่ะก็จะเป็นอยู่ค่ายเดียวกันในค่ายโมโน
นะฮะ
music ค่ะ
โมโนเขาไม่คิดจะปั้นนักร้องผู้ชายเลยเหรอหนู
มีค่ะ
โอ้ยกำลังมีค่ะตอนนี้กำลัง
อ๋อมีพี่อาอย่าตกใจอู้พี่อาตกอกตกใจนะฮะอ๋อเหรอหมายถึงว่ามีแต่นักร้องผู้หญิงนักร้องผู้ชายมีไหมลูก
ตอนนี้บอยแบนด์กำลังเก็บตัวซุ่มซ้อมอยู่ค่ะ
อ๋อ
ยังไงก็อยากให้ทุกคนช่วยกันติดตามด้วยค่ะ
เอาอย่างนี้ความพิเศษในฐานะเป็นตัวแทนนักร้องไทยเนี่ยที่กำลังจะไปโชว์ที่เกาหลีเป็นตัวแทนของเมืองไทยเนี่ย มีอะไรพิเศษ ไปให้เขาดูบ้าง
ค่ะก็วันนี้ก็ไม่ได้มีอะค่ะแค่เพลงของพวกเราใช่ปะคะก็เพลงเมื่อกี้เพลง Honey เราก็เอาไปด้วยแล้วก็จะมีอีกเพลงหนึ่งชื่อ Bling Bling ค่ะแต่ว่าเราเอาความเป็นไทยไปด้วยค่ะ
นั่นก็คือการรำ
ใช่เลย
อ๋อหนูจะ
ใช่
รำกินนรี
ไปฟ้อนรำกัน
จะไปรำกินรีค่ะ
ค่ะ
อ้าวรำกันเป็นหรือเปล่าหนูเดี๋ยวไปทำอะไรอายหรือเปล่า
จริงๆก็คือจริงๆก็บอกว่าไม่มีพื้นฐานมาเหมือนกันแต่ก็เพิ่งเริ่มค่ะก็ตอนนี้
แล้วฮะ แล้วหนูไปฝึกซ้อมหรือยังเดี๋ยวไปอับอายเขานะ
ไม่อับอายแน่นอน
ซ้อมค่ะก็ตอนนี้
อ๋อเหรอหนูต้องไปรำนี่อ๋อนี่ไงนางไปรำอ๋
ตอนนี้ใช่
ใช่ค่ะตอนนี้ก็
อ
ค่ะ
ฝึกซ้อมกันทุกวันตั้งแต่5 โมงเย็นจนถึง5 ทุ่มเลยค่ะ
อ้าวหนังสือหนังหาเหรอลูก
ก็ไปเรียนตอนเช้
เรียนด้วยนะ
เรียนตอนเช้าค่ะ
าค่ะ แล้วก็เข้าบริษัทตอนเย็นค่ะ
อ๋อหมายถึงว่าตอนหนูก็เรียนตั้งแต่หลังเรียนหนูก็ไปฝึกซ้อมกินนารี
ฝึกซ้อมต่อเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อคราวนี้รู้สึกยังไงเขาบอกพวกหนูเนี่ยมีแฟนคลับอยู่ที่เกาหลีกันด้วย
ให้แบบเป๊ะอะค่ะ
ค่ะก็มีส่วนหนึ่งค่ะ ตั้งแต่ซิงเกิลแรกแล้วค่ะ ก็จะมีเป็นเด็กๆ เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะคอยตามค่ะ
แฟนคลับส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงนะคะก็จะ
ผู้หญิงค่ะ
ฮะ
เป็นเด็กผู้หญิง
เป็นเด็กผู้หญิงกี่ขวบประมาณกี่ขวบ
ประมาณรุ่น
ตอนนั้นประมาณ10 11อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะก็จะมีรุ่นเขาเราเดียวกันด้วย 16 17ก็มีอะ
เด็กกว่าเรา
แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ทราบว่ามีเท่าไหร่แล้วค่ะ
ขนาด แฟนคลับของเกาหลีกับแฟนคลับไทยแตกต่างกันยังไง
พูดภาษาไม่เหมือนกัน
แน่นอนอยู่แล้วมิว
มันแน่อยู่แล้ว
สรุปคือคำถามที่พี่ถามไปพิธีกรโง่หรือควรจะยังไงลูก
ไม่ใช่ค่ะ จริงๆก็เหมือนกันหมดค่ะ
คือ
ก็แฟนพวกเราก็ให้ความสำคัญกับแฟนคลับเหมือนกันทุกคนค่ะ
เอาละฮะ
ค่ะ
และแน่นอนนะครับนี่เป็นการเปิดโชว์ความจริงแล้วไม่จะต้องเป็นนักร้องศิลปินดาราก็ได้นะฮะในทุกวันศุกร์นี้เราจะมีช่วงใหม่ฮะบอกเก้าเข้ามาโชว์ใครมีความสามารถพิเศษอะไรไม่จำเป็นจะต้องทำการแสดงเดียวคุณคิดว่าคุณเด็ดคุณดังคุณดีคุณรู้สึกว่าแปลกนี่ฮะมาที่รายการของเราเลย
งั้นเดี๋ยวครั้งหน้า CandyMafia อาจจะต้องมาใหม่แล้วล่ะ
มาทำไมอีกละหนูมาทำไมอีกลูก
มาโชว์อะไรที่เด็ดกว่านี้ไงคะพี่มดดำ
อ๋อเหรออ๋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 อฝากอัลบั้มลูก
ค่ะตอนนี้พวกเรา Candy Mafia นะคะ ก็มีอัลบั้มเต็มเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นอัลบั้มแรกในชีวิตเลยค่ะ ก็ฝากทุกคนติดตามผลงานด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลังซุ่มซ้อมทำอัลบั้ม 2 อยู่ค่ะ
เอาละฮะ
ก็ฝากติดตามด้วยนะคะซิงเกิลแรกของอัลบั้ม 2 ค่ะเร็วๆนี้แน่นอนค่ะ
อายุเท่าไหร่กันแล้วเนี่ย
16 ค่ะ
16 ค่ะ
ค่ะ
16น้องๆเชื่อไหมฮะว่าทุกๆ7 ปีเนี่ยดวงคนเราจะเปลี่ยนชีวิตคนเราจะเปลี่ยนเชื่อป่ะ
เชื่อค่ะ
อันนี้เชื่อ
ทำไมถึงเชื่อเพราะไปดูรัก7 ปีดี7 หน
ยังไม่รู้อะแต่อยากดู
หรือยังไง อยากดูเดี๋ยวไปดูเนี่ยเสร็จรายการแล้ว แน่นอนครับท่านผู้ชมครับเขาบอกว่าทุกๆ7 ปีชีวิตคนเราจะเปลี่ยนดวงคนเราจะเปลี่ยนท่านผู้ชมลองคิดดูสิฮะว่าดวงท่านผู้ชมเป็นหรือเปล่าเดี๋ยวกลับมากับบอก9เล่า10ครับขอบคุณ CandyMafia ฮะ
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ